Quick Service แฟรนไชส์ร้านส่งพัสดุด่วนและงานสารพัดบริการ ธุรกิจที่เฟื่องฟูสุดๆในยุค New Normal เสริมแกร่งด้วย สอง พันธมิตรไปรษณีย์ไทยและ Kerry Express ขยายทั่วไทย สี่ร้อยห้าสิบ สาขา ปัจจุบันพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ได้พิสูจน์แล้วว่าทางรอดของธุรกิจคือการเพิ่มช่องทางขาย ผ่านช่องทางออนไลน์ จึงทำให้หลายๆธุรกิจสามารถมีรายได้เหมือนเดิม แม้ภาวะที่ลูกค้าไม่สามารถออกไปจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกติ ดังนั้นธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ support การขายออนไลน์ ย่อมได้รับโอกาสในการเติบโตสูงด้วยเช่นกัน Quick Service ให้ความสำคัญกับการลงทุนที่มั่นคงของทุกสาขา โดยสิทธิหนึ่งชุมชน หนึ่งสาขา นั่นหมายความว่าผู้ลงทุนจะไม่มีโอกาสเปิดธุรกิจแบบทับซ้อนกัน เป็นผลดีในการสร้างรายได้ของแฟรนไชส์ซีที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ห้า บริการของ Quick Service จุดเดียวจบครบทุกบริการ หนึ่ง บริการจัดส่ง ให้บริการจัดส่งสินค้าโดยใช้ สอง พันธมิตรหลักคือบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และบริษัท เคอรี่ เอ็กเพรส ประเทศไทยจำกัด สอง บริการแพ็คสินค้า ร้านสาขามีการแนะนำลูกค้าผู้มาใช้บริการ เลือกวัสดุห่อหุ้มที่เหมาะสม พร้อมบริการแพ็คสินค้าหรือห่อหุ้มสินค้าที่นำมาส่งให้ถูกต้องตามขั้นตอน และปลอดภัยแน่นหนาเป็นอย่างดี เพื่อป้องกันการแตกชำรุดเสียหายในระหว่างการขนส่งสาม จำหน่ายอุปกรณ์สำหรับห่อหุ้ม ผู้ที่มาใช้บริการยังสาขาของ Quick Service สามารถเลือกซื้ออุปกรณ์สำหรับห่อหุ้มหรือใช้แพ็คสินค้า ได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกล่องพัสดุไปรษณีย์ ซองกันกระแทก ซองพลาสติกทุกไซส์ทุกขนาดมีให้เลือกครบครัน สี่ เป็นจุด drop off ให้กับ Lazada และ Shopee ซึ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้ค้าออนไลน์ที่ขายของผ่านแพลตฟอร์มชื่อดังเหล่านี้ และสามารถแนะนำบริการอื่นๆให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเช่น บริการเติมเงิน จ่ายบิล ต่อพรบ ประกันภัย ภาษีรถยนต์ หรือบริการนำเสนอสินเชื่อบ้านและรถยนต์ ซึ่งทุกบริการล้วนนำมาซึ่งรายได้เข้าสู่สาขาห้า บริการรับพัสดุถึงบ้าน สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ส่งพัสดุเป็นประจำทุกวัน และจำนวนหลายๆชิ้น Quick Service มีบริการไปรับพัสดุถึงบ้าน หรือที่ทำงานโดยไม่ต้องเสียเวลามาส่งเองที่สาขาแพ็กเกจการลงทุนของ Quick Service เน้นแบบร้านมาตรฐาน งบประมาณในการลงทุน สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท โดยสิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือการให้คำปรึกษาเรื่องทำเลที่ตั้งร้าน ที่จะไม่ทับซ้อนกับผู้ลงทุนรายอื่นอย่างเด็ดขาด การออกแบบและตกแต่งร้านให้ฟรี การฝึกอบรมทักษะการดำเนินงานก่อนเปิดร้าน การวางระบบซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการและการทำงานต่างๆ การส่งทีมงานไปคอยช่วยเหลือในวันเปิดร้านจริง การรับประกันและดูแลระบบการทำงานให้กับผู้ลงทุนเป็นอย่างดี โดยร้าน Quick Service ผู้ลงทุนต้องมีพนักงานประจำสาขาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คน ระยะเวลาในการคืนทุนประมาณ แปด ดถึงยี่สิบสี่ เดือนขึ้นอยู่กับทำเลและกลยุทธ์การตลาดเป็นสำคัญ ปัจจุบันร้าน Quick Service มี สี่ร้อยห้าสิบ สาขา ซึ่งเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าแฟรนไชส์ Quick Service คุ้มค่าน่าลงทุนที่สุดในยุคนี้ สนใจลงทุนแฟรนไชส์ Quick Service โทร ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า หก เก้า หก ห้า คุณชาตรี ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก แปด เจ็ด สอง คุณชัยนนท์ และ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง แปด หนึ่ง หก สอง คุณอภิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี at quick service Facebook Quick Service Shop เว็บไซต์ quick service dot co dot th